Okay, let's go.
มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
Let it go, let it go.
Yeah, boy.
สวัสดีครับ
Enemy spotted.
Yeah, boy.
สวัสดีครับ
ดึกแล้ว
แหมมันจังหอมฉุย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
Enemy spotted.
Hey, that's pretty good.
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น มีอีกไหมไอ้งามไส้
ฉันมาทำอะไรที่นี่